สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับ พบกับรายการอ้วนชวนกิน คือเก่าเหมือนเดิม บ่พบบ่พ้อกันโดนพี่น้อง มื้อนี้อ้วนชวนกินพาพี่น้องมาอยู่ที่โอชิเน่ สาขาอุดรธานีพี่น้อง พู้นน่ะ เบิ่งอาหารเพิ่น มื้อนี้พามาในสไตล์ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเด้อพี่น้อง อาหาร เขาเอิ้นว่าหยัง หลากหลายแฮง สลงสลัดเพิ่นก็มีเด้อพี่น้อง สลัดแซลมอน ยำน้ำปลาร้านัวๆ โซบะเย็น เทมปุระ ของดงของดอง ซาซิมิแบบบ่อั้น กุ้งดองซีอิ๊ว โอ้ย เว้าแล้วน้ำลายแตก มามามา เริ่มกันเลยนะจ๊ะ คำแรกครับพี่น้อง ซูชิคำโตๆ แซลมอนโล หวานฉ่ำ น้ำอร่อยมาก ตามมาติดๆ กับซูชิหน้าต่อไปพี่น้อง คันผู้ใดบ่มักข้าวเด้อพี่น้อง เพิ่นก็มีแบบแซลมอนเบิร์น แซลมอนเบิร์น แบบบ่ใส่ข้าวมี อันนี้คือแซลมอนเบิร์นชีสนะคะ แบบไม่มีข้าว มับเข้าไป อื้อหือ หวานฉ่ำ นัวๆ เค็มๆ หน่อยๆ อันนี้แซลมอนหน้าปลาไหลนะฮะ หน้าปลาไหลข้อยชอบคักหลาย แต่ปลาไหลบ้านเจ้าของบ่กินเด้อพี่น้อง อันนี้กินแซ่บเสย เอาแตกบัดนี้ เอาเอเล่มา เอา โอ้ จะมันบ้านนอกบ้านนาคักเนาะข้อยเนาะ มา คำต่อไปบัดนี้ งับเข้าให้อิหยังเนาะ แซลมอนนั่นละ เอาแซลมอน ตามด้วยเนื้อ เนื้อวากิว พี่น้อง เนื้อวากิว จ้ำเบะลงไปแล้วมมับ อื้อหือ นุ่มละลายในปาก อันนี้ข้าวหน้าแซลมอนนะคะ แซลมอนคำโตๆ แต่ว่าข้าวโตกว่าพี่น้องเอ้ย ยัดเข้าไปนี่ บ่อิ่มแม่นรู้ไปตัว คำใหญ่ๆ จุกๆ ไปเลยจ้า เว้าแล้วกะทั้งบรรยายทั้งหิวต่อเด้อพี่น้อง มา เมนูต่อไปพี่น้อง กุ้งดองซีอิ๊วกับแซลมอนดองซีอิ๊วพี่น้อง เพิ่นก็มีสาหร่ายมีหยังมาให้เนาะ พร้อมเครื่องเคียงพุ้นเด้ กระเทียมกับพริก อ้าว ใส่ลงไป จัดวางลงไปพี่น้องเอ้ย กระเทียมมับลงไป พริกมับลงไป มมงับ อื้อหือ แซลมอน แบบว่ารสชาติอร่อยมากพี่น้อง บ่เค็มจนเกินไป หวานกำลังดี กุ้งนี่ก็บ่แม่นโตน้อยเด้ ไม่ใช่ไซส์เล็กนะจ๊ะ ไซส์ใหญ่ๆ เลยโตๆ บีหางออกพี่น้องเอ้ย กินคือเก่าอีก กินคือเก่าเหมือนเดิม ใส่บักพริกลงไป อ๋อ ข้อยใส่กระเทียมตอน โอ้ เว้าผิดแล้วบัดนี้ มมมับ อื้อหือ อร่อยเหมือนเดิม เพิ่มเติมความอ้วน ลืมพี่น้อง ว่าหั่นลืม ข้อยลืมใส่หยัง พวกเจ้าว่า ข้อยลืมใส่ยำสาหร่าย โอ้ย จะเป็นผิดสูตร ผิดสูตร อีกจะคำก่อน ใส่ลงไป แล้วก็มมวับ อื้อหือ ครบรสบัดนี้ ครบรส พุ้นนะ ซาซิมินี่ก็ไม่อั้นนะ แล้วแต่เราจะสั่ง แล้วแต่เฮาอยากกินหลายปานใด ผู้เจ้า โอ้ มีท้องใส่ส่ำใดกินไปเลยจ้า ข้อยก็ตามสภาพเนาะ ที่เห็นบนโต๊ะนี่คือสองคน งึบเข้าให้คำแรก อื้อหื แซลมอนอยู่นี่เพิ่นดีแฮงนะพี่น้อง แบบว่าแล่แบบว่าดีมาก บ่ให้ติดหนังหลาย เขาเอิ้นว่าหยัง เบาๆ แล้วข้อยบ่รู้จัก อันนี้หมึกทาโกะนะคะ หมึกทาโกะกับบ่หยาบพี่น้อง แซ่บ ตามมาติดๆ กับซาบะดองพี่น้อง ซาบะดอง อันนี้ข้อยก็ชอบเป็นการส่วนตัวนะ มันออกแบบว่าเปรี้ยวๆ เค็มๆ งวบเข้าให้ทีละสองตอนไปเลย ตอนเดียวมันบ่สะใจ ระดับเฮามันต้อง คำตาสวด แซ่บมาก น้ำลายแตก น้ำลายแตก ขนาดเพิ่งกินมาก็ยังน้ำลายแตก ขอซ้ำอีกก่อน แซลมอนคำโตๆ เอา เมื่อกี้ควบสอง วันนี้ขออนุญาตควบสามนะพี่น้อง จ้ำน้ำโซยุเข้าไปครับ งวบเข้าให้ แซ่บแฮงพี่น้อง เนื้อแซลมอนเพิ่น ตามด้วยเมนูนี้พี่น้อง เมนูเด็ดคัก ยำแซลมอนน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าแบบว่านัวแฮง นัวแบบนัวลึกอะ เผ็ดอะ เผ็ดแบบนัวลึกพี่น้อง โอ้ย แซ่บมาก ตามด้วยผักสลัดบ่บุ สลัดบ่บุ ใครเอิ้นสลัดล่ะ ตามหลังเข้าไปนี่ อร่อย นัว มาฮะ เมนูต่อไปฮะ ซาบะเย็นว่าซั่น เพิ่นว่าซาบะเย็นหยัง ข้อยบ่เคยกิน จักกินจั่งใด เอา ซาวไปทั่วทีปทั่วแดน เอาน้ำจุ่ม เอาเส้นจุ่มลงไปในน้ำพี่น้อง กำลังสิใส่ปาก งาบเข้าให้ เอาเหลียวเห็นผักหอม เหลียวเห็นผักหอม หยิบผักหอมมาโรยใส่บัดนี้ ตักขึ้นมาครับ โซยกินคือบะหมี่บ้านเฮา คือก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮานี่ล่ะ นัว บอกเลยว่าน้ำซุปนัว ห้ามซดแฮงนะพี่น้อง อาจจะทำลายตับไตของเจ้าได้ เมนูต่อไปครับ อันนี้เมนูที่ไม่ได้สั่งนะฮะ เขาเสิร์ฟมาผิดครับ ยำปูอัดพี่น้อง ส้มเปรี้ยวจี๊ด เปรี้ยวเยี่ยวราด แซ่บอยู่ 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 แต่ว่าบ่ได้สั่งเด้อเนี่ย ตามมาด้วยเมนูต่อไปครับ ยำสลัดหนังปลาแซลมอน อันนี้เนื้อหนังปลาแซลมอนเพิ่นเอาไปทอดแล้วก็มาราดน้ำสลัด กรอบเกรียวกินกับผักสลัดแล้วก็น้ำยำของเขาเข้าไปเนี่ย ละมุนละไมเข้ากันดีมากพี่น้อง เบิ่งหน้าข้อยโลด ขนาดข้อยบ่มักกินผักเลยเนี่ย ไม้กินผักกับไม้กินผักได้ข้อยนะ ตามด้วยเมนูทอด ของทอด ของกินเล่นก็มีเยอะนะ แต่ว่าค่อยกินสั่งได้ไม่เยอะนะฮะ ไม่เยอะว่าซั่นเต็มโต๊ะ มับเข้าให้เทมปุระ กุ้งเทมปุระ หนึ่งเซตก็จะมีห้าตัวนะฮะ จัด ยัด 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 กรอบเกรียวเคี้ยวโปเตร อ่ะ ต่อกันเลยอย่าพักผ่อน ตามด้วยเมนูยำปลา โอ้ บ่แม่น สลัดปลาแซลมอน ยำปลาแซลมอนว่าซั่น โอ้ย เว้าสุ่มสี่สุ่มแปดไปเนาะ มับเข้าให้ น้ำยำก็อร่อย ผักสด ผักบ่ขม กรอบอร่อย หวานจ้วย ขอซ้ำอีกคำหนึ่งพี่น้อง เมนูต่อไปพี่น้อง ชาบูก็มีเด้อ ผู้ใดอยากสายชาบูสายเนื้อ ข้อยบอกเลยว่าห้ามพลาด ต้องนี่เลย เสือร้องไห้พี่น้อง เนื้อเสือร้องไห้ดีแฮง เอาจุ่มลงไปในน้ำ สะดุ้งสะดุ้งนิดนึง สะดุ้งแล้วก็ตักใส่ถ้วย แล้วก็ม่วมมาเนี่ย จิ้มน้ำจิ้ม จิ้มน้ำจุ่ม น้ำจุ่ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจุ่ม อ้าปากกว้างๆ เป่าก่อนเด้อ มันฮ้อนเด้อ โซ่ยของให้ เนื้อวากิวมันแบบว่า เนื้อมันไขมันแตกละลายในปาก อร่อยมาก นอกจากจะมีเสือฮ้องไห้ก็ยังมีเบคอน มีสามชั้น มีหยังหลายอย่างเลยพี่น้อง ข้อยถ่ายบ่หมด อันนี้เอาลงไปคือปลาแซลมอนกับกุ้งนะฮะ ปลาแซลมอนนี่เพิ่นชิ้นใหญ่มาก โอ๊ย เว้าไปพากไปกลืนน้ำลายไปพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ต้องให้มันสุกหลายเด้อพี่น้อง ปลาแซลมอนนี่ สะดุ้งสะดุ้งสองสามบาด แล้วก็ยกขึ้นมาบัดนี้ อย่าให้มันสุกแฮง ถ้ามันสุกแฮงแล้วมันสิกระด้าง เป่าจักหน่อยเด้อ ไม่นั้นอาจจะร้อนรุ่มไปถึงทรวงใน จุ่มน้ำจิ้ม แล้วมาจิ้มน้ำจุ่มอีกคือเก่าพี่น้อง อ้าปากกว้างๆ งับเข้าให้ ชิ้นสองตอน เพราะเราคือเนื้อคู่กัน แซ่บมากพี่น้อง โอ้ย เมนูหลายแฮง แต่ว่าข่อยตบท้ายด้วยไอศกรีม ช่วงนี้นะคะ ไอศกรีมปกติเพิ่นให้คนละหนึ่งอันเด้พี่น้อง แต่ช่วงนี้สั่งได้ไม่อั้น เจ้าสิกินแปดถ้วยก็ได้ ข่อยสั่งมาเลยจ้ะ สามถ้วยจ้ะ งับเข้าให้ มีรสชาเขียวกับรสนมเด้อพี่น้อง อร่อยมาก ชาเขียวแบบว่าเข้มข้นแฮง เข้มข้นแฮง นมนี่แบบว่า นมก็แบบว่าเหมือนกับนมสด มันคือจั่งเขาเอานมสดไปปั่น แล้วก็เฮ็ดไอศกรีม เอาไปแช่แข็ง แล้วไปเฮ็ดไอศกรีมจั่งซี้พี่น้อง มันแซ่บแฮงหลาย สองถ้วยไม่เคยพอ หลังจากนี้หมดสามถ้วยนี่บ่แม่นว่าเซาส่ำนี้เด้อข่อยนั่น มีเบิ้ลสอง เบิ้ลสาม เบิ้ลสี่ เบิ้ลห้า แซ่บคัก